ไม่ได้ไม่ได้ต้องกินข้าวก่อน
อืม อืม ไหว้เสือ อืม
อาเนี่ย
ฮะ
อะไร
เสือ อืม
ฮะตรงตรงนี้อะไรอ่ะ
ครับ ตรงนั้นเสือตัวแม่
เยอะ
ตรงนั้นเสือตัวแม่ อืม
ตอนจะตอนนู้มาด้วย
อ่าเสือตัวใหญ่ เสือตัวเล็ก เสือตัวใหญ่ อืม สอนเสือ สอนเสืออยู่
ไหน
เนี่ย
ไหนเสือหันมาหน่อย
เนี่ย
หันหน้ามาหน่อย
สอนเสืออยู่
ถอดก็ได้ลูก
ถอดเลย
อ่ะหันหน้ามาหันหน้าถ่ายรูปเลยโอ้โห
ถ่ายแล้ว
น้ำโค้ง
น้ำโขงโอ้โหเสือตัว เบ้อเลยตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
จับแม่นี่ไงแม่
ตัวแม่ อันนั้นตัวแม่
พ่อนี่ว่า
โอ้โอ้เจอแล้ว
ขี่ไหมขี่เสือไหม
ไม่
พาไปดูพญานาคปะลูกปะ
ดูนี่
นั่งเรือ นั่งเรือไหมลูก นั่งเรือไหมเรา เราไปลาวกันไหม ไปไหม ไปเที่ยวลาวไหมลูก พญานาคอยู่นู้นนะเดินไปลูกเดินไป
นั่นใจ
ตัวอะไรเนี่ย แมวหรือหมา หมวกก็แมวลงมาให้หน่อยเนาะ ใช่ มีจมูกด้วย
หมีหมีสวยจังเลย
หมา
จูบ
หมา
จูบอีกต่างหาก
น้ำกลม
น้ำของ
น้ำโขง
น้ำใสขนาดเลย
เยอะเยอะหน้านี่
ครับ
ไม่มี
ไปนู่นพญานาคอยู่ตรงนู้นนะลูก พญานาค
ต่อไปเนี่ยยังยังมีห่มผ้าเด้อ
ไม่ใส่รองเท้าผ้าใบเหรอ
ถอดยาก
ไหนนกอ่ะ
ไก่
ไก่เหรอ
<laughs> ก็ดูไก่เลยไก่เลยไก่อันนี้ไก่
ถ่ายถ่ายไก่ไก่ใหญ่ๆเลย อ่ะยืนมองหน้าแม่ด้วย
ไปไปไป
โทรศัพท์ป้าน่ะน่าจะเอามาหน่อยถ่าย
ถ่ายอะไร
ของแม่มันถ่ายไม่ได้อะ ถ่ายรูปอะแต่วิดีโอแม่น่ะมันจะส่งไม่ได้ไง
นี้
ของป้าน่ะถ่ายวิดีโอน่ะมันส่งได้ถ่ายรูปอะ
เอากูมาเนี่ย
อืมโอ้ยรักกอดเอากอด อืม
หันหน้ามาด้วยอ่ะเร็ว น้อง น้องต้นกล้า
ไปยืนที่ไก่เลยลูก
น้องหันมาเร็ว
ไม่สนใจ อืม
นี่หันหน้ามามองมองมองกล้องด้วยกล้องโทรศัพท์เนี่ย
ยายนะ
ไม่สนแล้ว
ยายนะ ยายนะเนี่ย
ถ่ายเอาเลยถ่าย ถ่ายเอา หยุดก่อน อย่าไปจับนะน้ำสกปรกลูกไป
ป้าป้าขายหนอนน่ะ
หมูทีนี้น้องมาหมู
อ่ะหันหน้าหนึ่งสอง
อืม
อุดอุดอุด
เอออุดอุดนี่นี่มามองหน้าป้านี่เร็วเร็วถ่ายรูปเร็ว
ฝาก
บ่ได้จักภาพเลย
ฝากมันด้วยอ่ะ
นี่มองกล้องด้วย
อาหมูอาหมูมันด้วยตามันด้วยอ่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ยฉัน
นี่ไง นี่นี่แม่หมูนี่ไง เนี่ยมาดูท้องแม่หมูนี่นี่ตรงนี้ ท้องท้องแม่หมู โอ้หมูตัวนี้สวยนี่ สวยไหม อาหารมา
สีสีสีน้ำนี่ สีสีดำบาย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 
อืม ตัวใหญ่จังเลยแม่หมูตัวใหญ่มากเลย กอด
อันนี้
อืมกอดแม่หมู
อันนี้ตรงนี้อ่ะ ตรงตรงข้างบนนี่
อืม ครับ
ไหนไหนไหนหันหน้ามาเล้ย
โอ สูงมากเลย
อืมสูงมากเลยแม่หมูสูงมากเลยนะ แม่หมูสูงมากๆเลย
เหนื่อยมาก
เนี่ยถ่ายข้างหน้าอย่างเงี้ยนะหันหน้ามาเนี่ย ยืนไม่เฉยอ่ะ ต้องรอจังหวะเขา
ตรงตรงนี้อ่ะ ตรงนี้อ่ะ
นี่แม่หมูอันนี้ก็แม่หมู แม่หมูตัวใหญ่
หัวชนตึก
โป๊ก <laughs>
โป๊กเลย ป้าไปดูนู่นเลย
โป๊กเลย
ดูนู่น
ไปต่อครับผมไปต่อครับ ไปข้างหน้าต่อครับ
นู่นไงนู่นเห็นไหม นู่น
ไปพญานาคจะถึงแล้วครับผม
ฮะทั้งทั้งที่หายไหน
ใช่เห็นเรือไหม เรืออะไรครับ เรืออะไรครับอย่าอย่าไปเด็ดนะครับไม่เอาป้าไปนู่นแล้วนู่น ป้าเดินไปทางนู้นแล้วว้าย อย่าไปจับหินไม่เอาของเขาลูกป่ะ
ฮะเรือเรือ
เออเรือ อยากไปไหมล่ะอย่าไปลูดในมือเลอะมือดำปีเนี่ย
ไปไป
อย่าไม่เอา
ไปครับ ไปไปเรือครับ
ไปเรือ ไปชวนป้าไปเรือเด้อ ไปชวนป้าไปเรือกันดีกว่า เที่ยวเรือสำราญ ตกนะ ตกนะตกนะ
อืม
อืม อ่ะนั่งเลย นั่งเลยนั่งเลยขึ้นนั่งเลยครับผม
แม่ได้เสียอายอ่ะ
นู่นไง นู่นไงลูก อืมอืมอย่าเดี๋ยวมันจะโดนน้องเลยลูกอย่ามา อย่าไปเวียง ป้าไปนู่นแล้วนุ่น ไปหาป้ากันดีกว่า
ป้า ป้าป้าอยู่ไหนน่ะ พ่อครับโอ้มานี่แล้ว
นู่นป้าไปถ่ายรูปกับตัวอะไรล่ะน่ะ ป้าไปถ่ายรูปกับตัวอะไรอยู่ทางนู้นน่ะ หืม
เรือเรือหายไหนหมด
อ่ะเร็วมามามา
เรือเรือเรือว่านอนน่ะ
ครับเรือเข้าไปแล้วลูกเรือเข้าไปแล้วมามาไปหาป้ากันดีกว่า
หาหาเรืออยู่
ครับ
หาหาเรือแล้ว นี่
อยากขึ้นเรือ
นี่ นี่ไงนี่ไง
ลูกอยากขึ้นเรือ ชวนป้าขึ้นเรือไปเที่ยวลาวกันไหม
เขาไม่ได้ไปเที่ยวแล้วไปนี่
ล่องเรือเฉย
ถ่ายรูปก่อนนี่นี่นี่มามาถ่าย เดี๋ยวก่อนยืนยืนตรงตรง ตรงตรงลูกไหนนะยืนก่อน เงยหน้าขึ้นนี่ดูพญานาคมัน หน้าเห็นไหม อ่ะเดินไปดูนี่เดินไปจับดูดิ เออแล้วหันหน้ามาหาป้าหน่อย หันหน้ามา ได้ได้ได้ อ่า
วันนี้วันตรุษจีนค่ะ มากันที่ ลานพญานาคที่นครพนมค่ะวันนี้
เร็ว หนึ่งสองไหนไหนหันหน้ามา
อากาศก็
อุ้ยอะไรเนี่ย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 ตรงมือป้านี่
ไม่แดดค่ะวันนี้
โอ้ โหเยอะเยอะจัดจัดจัดบ้านเดินเด็กไทยนี่นะ
อืม <laughs> วันนี้ซินเจียยู่อี่กันนะคะ วันนี้
อ่ะมองมองมองป้าหน่อยเร็วหนึ่งสองสาม
ไม่ได้ฟัง <laughs>
ป้าไปดูพญานาค
อย่าอย่าอย่าดูจะอย่าหน้าตรงนี้ไหม
นู่นเห็นไหมเศียรพญานาคองค์ใหญ่ๆนู่นนะ ไปดูองค์ใหญ่ๆไปไหว้องค์ใหญ่ๆกันนะ
ไม่จะอายน่ะ
ครับ เสียงอะไรนี่ไง เสียงอะไรอ่ะ
อายไม่ดูหรอก
อืม เสียงอะไรไม่รู้ อืม ไหนถ่ายกับแม่ตรงนี้ให้ป้าถ่ายนี่ อ่ะ ป้าถ่ายให้แม่หน่อย ถ่ายของแม่ด้วย
อ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะน้องไง